นี่คือการต่อสู้ของพวกแมลงครับผม ดูซิว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ เป็นการสะสมเสบียงอาหาร ของพวกมดน้อย ชอบกินใบลำไยมากใช่ไหม ก็ดี ให้มดน้อยนี่แหละ ฆ่าแก อืม อืม สู้ต่อไป สู้ต่อไป อืม เอาละครับ เอาละครับ อืม ห้าต่อหนึ่งครับ อ่าฮะค่อยๆกลับดึงไปแล้วครับ อืม อ้าว ดึง ดึงเข้าไปในรูเลย อ่า อืม ดึง อ่า ดีครับ ว่าแต่เมื่อไหร่มันจะถึงรูมันนะ ชูทำไมกันเหรอ แม่เดี๋ยววิดีโอหน่อยจอมา รู้สึกว่ามันช้ามาก เดี๋ยวให้เทวดาช่วยซะหน่อย ผมจะเป็นเทวดาให้กับคุณเอง เข้าไปในรูใกล้ๆเลยครับ อืม ใกล้จะถึงรูแล้ว ใกล้จะถึงรูแล้ว ดูซิว่ามันจะเอาเข้าได้ยังไง อ้าว เข้าไปแล้วครับ เข้าไปแล้วครับ ในที่สุด ก็สำเร็จ เป็นการดำรงชีวิตของสัตว์น้อย โอเค บ๊ายบาย